วันๆเอาแต่ทำงานจนจะ crazy ข้าแค่อยากมีใครสักคน ที่จะทำให้ข้า มีแฟนคนแรกเสียที
ไม่เป็นฉันอาจไม่เคยรู้ภายนอกที่ดูว่าเพียบพร้อมข้างในหัวใจมันกลับหม่นหมองอ้างว้างว่างเปล่ารายล้อมพร้อมสับกลับขาดหายจากคนรอบกายกลับเปลี่ยวเหงาทุกคราวตื่นมากับความอับเฉาคล้ายโยนฟ้าสาปแต่ฉันยังคงไม่หมดหวังฟ้าจะส่งใครสักคนใครคนนั้น คนที่เปลี่ยนให้วันทุกวันมีความหมายคนที่เติมช่องว่างที่มีในหัวใจ คนที่ทำให้ฉันไม่ต้องไปหาสรรพสิ่งใดๆต่อไปคนที่เป็นหนึ่งกวีวรรคสุดท้าย คนที่จะพลิกโลกของฉันไปทั้งใบ โอ้โห ฉันเชื่อว่าใครคนนั้น มีจริง
ถ้าข้ามีแฟนนะ ข้าข้าจะบอกรัก ทุกมื้อทุกเดย์แต่ละวี่แต่ละวัน
ท่านชายครับ ท่านชายครับ
เฮ้ย
ท่านชายน้องเมย์ครับท่านชายน้องเมย์
ข้าบอกกี่ครั้งแล้ว อย่าเรียกข้าว่าเจ้าชายน้องเมย์ ให้เรียกข้าว่า เจ้าชายเจมี่เจมินีมินิมินายครับ เฮ้ย
ยาวจังเลยครับ
ว่าแต่ เจ้าเล่นเป็นหลาย character นะ
ก็ไม่นะครับ
เจ้าเหมือนราชินีเหมือนจิงเกอร์เบลเมื่อกี้มากเลยครับ
อ๋อ ไม่แปลกใจหรอกครับล่าสุดหน้าก็เหมือนคนวาดลาบูบูแล้วครับ อ๋อ ท่านชายครับมีจดหมายไปถึงท่านชายครับ
โอ้โห ข้ายอมไม่ได้ จดหมายมันว่าอย่างไร
กลับด้านครับ
ผิดด้าน
แม่ตลกซะด้วยเจ้าชายเรา
นี่มัน จดหมายเชิญไปงาน เลือกคู่ของเจ้าหญิงนี่
ใช่ครับแต่ท่านชายครับข้ารู้ว่าท่านน่ะเป็นคนบ้างานมาก ท่านคงไม่อยากไปงานนี้หรอกนะครับ
ไม่
ไม่อยากไปใช่ไหมครับ
ไม่อยากทำงาน จะเป็นงานเจ้าหญิงเจ้าชายงานเลือกคู่อะไรก็ได้ แค่แค่อยากมีแฟนคนแรกเสียที